ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะส่งกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราค่ะ
ขึ้นเวทีแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ มาร่วมงานครับงานแต่ง อ่ะขึ้นมาขึ้นมา จับมือกัน ฉันต้องอยู่ข้างนั้นสิ อ่า พี่ต่อพี่โบครับผม ตอนนี้ก็
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกครั้งนะคะ สวยหล่อ เมื่อกี้เจ้าบ่าวน่าจะได้ยินแล้วนะคะว่าเดี๋ยวพิธีกรจะแกล้งเจ้าบ่าวแน่ๆวันนี้ <laughs> สวยหล่อเหมาะสมนะคะน่ารักมากๆเลยวันนี้ เจ้าบ่าวเขินเพราะว่าสาวที่ยืนข้างๆก็คือสวยมากน่ารักสุดๆเลยนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะไปคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ วันนี้เจ้าบ่าวเขากระซิบไปแล้วอะว่าไม่อยากคุยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้คุยแหละ <laughs> เราจะให้คุยแหละเนาะแล้วก็อีกครั้งนะคะตอนนี้ ช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้ร่วม ทายนะคะว่าวันนี้เราจะได้ทายาทหมื่นล้านเป็นหลานสาวหรือหลานชายใครยังไม่ได้ร่วมนะคะลุกจากเก้าอี้นะคะแล้วเดินไปที่โต๊ะลงทะเบียนด้านหลังเลยค่ะเขียนชื่อตัวเองแล้วใส่โหลให้ไวเลยค่ะสีฟ้าหลานชายสีชมพูหลานสาวนะคะถือว่าบอกกันแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเฉลยเพศแล้วนะคะ
กล้องไม่กล้าชักมา
แต่สำหรับช่วงเวลานี้ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนเพื่อจะได้คุ้นชินเวทีจะได้หายตื่นเต้นชวนคุยไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะช่วงเวลานี้ค่ะขออนุญาตสบายๆไม่พิธีรีตองแต่วันนี้นะคะเนื่องจากว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นคู่ที่น่ารักนะคะวันนี้มีผู้ใหญ่ค่ะท่านให้เกียรติมาร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วยนะคะวันนี้มีถึง2ท่านด้วยกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกเลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณปองศิลป์ชื่นสิริกุลชัยนะคะท่านผู้อำนวยการธุรกิจสินเชื่อรถยนต์ธนาคาร ทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านค่ะ
ใช่ไหม เบาใช่หรือเปล่า
เชิญท่านกล่าวอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะ
ตื่นเต้น
<laughs> เอาหนูจะเดินหนีแล้วค่ะ
เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็สวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาส ขึ้นมากล่าวคำอวยพรแล้วก็ อยู่ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นนะครับก็วันนี้ก็ได้อยู่ข้างๆกับผู้ชายที่หล่อที่สุดในงานนะครับพิธีกรบอกไปแล้วแล้วก็ผู้หญิงที่สวยที่สุดในงานเหมือนกันนะครับ วันนี้ในฐานะที่เป็นหัวหน้างานของเจ้าสาวนะครับน้องโบต้องบอกว่า อยู่กับทาง TTB เราเองเนี่ย2 ปีครึ่งละก็เกือบ3 ปี เป็นคนมองเป็นคนสัมภาษณ์น้องเข้ามาทำงานเองนะครับก็ต้องบอกว่าเห็นความตั้งใจ มุ่งมั่นที่จะเข้ามาทำงานกับทางเรานะครับทาง TTB นะครับวันนั้นสัมภาษณ์ก็คุยกับทาง HR ว่าโอเคละเรารับน้องคนนี้แหละซึ่ง จากการทำงาน2 ปีครึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าน้องโบมีความตั้งใจจริงๆนะครับก็สมกับที่มองไว้ไม่ผิดนะครับแล้วก็งานที่มอบหมายอะไรไปให้ ไปดูแลโชว์รูมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ได้ ได้ business กลับมาให้กับทางธนาคารนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะเอาความเก่งเนี่ยไปทำให้ชีวิตคู่นะครับ มีความสุข ก็ยินดีกับเจ้าบ่าวด้วยนะครับ ที่จะได้เจ้าสาว คนเก่งไปร่วมใช้ชีวิตคู่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆน้องทั้งสองคนนะครับ มีชีวิตคู่ที่ มีความมั่นคงนะครับ มีความรักแล้วก็ความอบอุ่น มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านถ่ายภาพร่วมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีของมอบให้สำหรับขอบคุณท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะให้กับท่านนะคะวันนี้ให้เกียรติมากๆเลยนะคะมาร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะคุณปองศิลป์ชื่นสิริกุลชัยนะคะท่านผู้อำนวยการธุรกิจสินเชื่อรถยนต์ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนค่ะทหารไทยธนชาติเดี๋ยวเรียกชื่อไม่ถูก ฝั่งเจ้าสาวไปแล้วโอ้โหเจ้าบ่าวยิ่งปลื้มปริ่มเข้าไปใหญ่เลย นะคะเจ้านายเจ้าสาวบอกโชคดีมากนะคะได้เจ้าสาวคนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝั่งนี้ก็ต้องไม่น้อยหน้าเช่นกันนะคะขอเรียนเชิญนะคะผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะท่านให้เกียรติขึ้นมาร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะเรียนเชิญค่ะคุณมัชชาดอกทุเรียนนะคะผู้จัดการทีมการตลาดภาคตะวันออกบริษัทตรีเพชรอีซูซุลิสซิ่งจำกัดค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านค่ะ
10 นาที
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองท่านที่น่ารักนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มนะคะ ในฐานะที่พี่พาแล้วกันเนาะเป็นตัวแทนนะคะกับทางฝั่งเจ้าบ่าวก็อยากจะอวยพรให้กับน้องๆทั้งสองท่านน้องต่อกับน้องโบนะคะขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ยาวนะคะครองคู่ขอให้มีความสุขแล้วก็รักกันนะคะก็วันนี้ถือว่า มีแต่ความสุขมากๆที่ขอให้น้องโบกับน้องต่อนะคะ สมหวังในสิ่งที่อยากได้ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ วันนี้พี่พาก็รอลุ้นเหมือนกันว่าวันนี้น้องจะออกมาเป็นหญิงหรือชายนะคะ ก็วันนี้ขอขอบพระคุณแขกท่านเกียรติทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานความสุขค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านถ่ายภาพร่วมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีของมอบเป็นการขอบคุณให้กับท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ